สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อเผ่าพันธุ์ต่างดาวแฝงร่างมนุษย์และยึดครองโลกซุปเปอร์ฮีโร่แห่งสันติภาพจึงต้องยืนหยัดสู้เพื่อปกป้องกับ Peacemaker เรื่องราวจะสนุกสุดมันและฮาขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ เหตุการณ์ต่อจากภารกิจทำลายโปรเจกต์สตาร์ฟิชหน่วยเฉพาะกิจ X ยอมเสี่ยงตายขัดคำสั่งเพื่อกำจัดเจ้าปลาดาวยักษ์ Peacemaker คือคนเดียวที่ยังปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งที่ค่อนข้างชั่วร้ายของวอลเลอร์ นั่นจึงทำให้เขาโดนบัสปอร์ตยิงคอทะลุ และถูกซากตึกถล่มทับ แม้จะโดนหนักขนาดนั้น แต่ Peacemaker ก็ยังรอดตายมาได้ และบาดเจ็บแค่ไหปลาร้าหักจากการโดนซากตึกถล่มทับโคตรจะเหลือเชื่อ อยู่โรงพยาบาลได้ไม่นานนัก หมอก็อนุญาตให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านได้ นั่นแปลว่า Peacemaker ต้องกลับไปนอนคุก เพราะเขามีโทษจำคุก สามสิบ ปี และเพิ่งติดไปเพียง สี่ ปีเท่านั้น มันค่อนข้างแปลกที่ไม่มีเจ้าหน้าที่มารับตัวเขา อยู่ต่อทำไมก็เพ่นสิครับ เมื่อคิดได้ดังนั้น พี่แกจึงเก็บข้าวของใส่ชุด costume สุดเท่และนั่งแท็กซี่กลับมาที่บ้าน สี่ ปีที่ถูกจำคุกทำให้เขายอมทำทุกอย่างเพื่อแลกกับอิสรภาพ แม้จะต้องเสียหมวกสุดเท่เพราะไม่มีเงินจ่ายค่าแท็กซี่ แต่กลับมาที่บ้านได้ไม่นานนัก กลุ่มคนลึกลับก็โผล่มา ชายคนนี้คือเคลมสันเมิน เขาคือลูกน้องของวอลเลอร์ เขามาเพื่อยื่นข้อเสนอให้ peacemaker เข้าร่วมภารกิจทำลายโปรเจกต์ผีเสื้อ หาก peacemaker ตกลงรับข้อเสนอนี้ ก็จะไม่ต้องกลับไปนอนคุก ยอมเสียแม้กระทั่งหมวกสุดเท่ให้คนขับแท็กซี่ โปรเจกต์ผีเสื้อแม้จะต้องสู้กับมอทรา peacemaker ก็พร้อมที่จะ fight เขาตกลงรับข้อเสนอนี้ เขากลับมาที่บ้านพ่อเพื่อรับอีกลี่ อีกลี่คือคู่หูสุด love ที่คอยต่อสู้เคียงข้าง peacemaker และเขายังกลับมาเพื่อขอหมวกสุดเฮยใบใหม่จากพ่อ ผมเองก็เพิ่งรู้ว่าหมวกแต่ละใบของ peacemaker มีพลังแตกต่างกันไป บางใบมีตาเอ็กซเรย์ บางใบปล่อยพลังคลื่นเสียงได้ บางใบสามารถหายใจใต้น้ำ และใบที่เขาเลือกคือหมวกที่มาพร้อมพลังโซนิกบูม ต่อมาในคืนนั้น เมิร์นและสมาชิกทีมของเขา ฮาคอร์ด จอห์น และลีโอตาบอกถึงเป้าหมายที่อยู่เบื้องหลังโปรเจกต์ผีเสื้อ เมิร์นยังไม่ไว้ใจ peacemaker เขายังไม่ยอมบอกข้อมูลเชิงลึกในตอนนี้ หลังจากที่คุยกันจบแล้ว ทุกคนก็แยกย้ายกันไปพัก การที่ต้องทนเหงาเปล่าเปลี่ยวเดียวดายอยู่ในคุก นานถึง สี่ ปี เป็นธรรมดาที่ peacemaker อยากจะปลดปล่อยมันออกมาเมื่อเห็นสาวที่ตรงสเปค แต่ดูเหมือนฮาคอร์ดจะไม่เล่นด้วย เป็นเวลาเดียวกับที่เขาเหลือบไปเห็นแม่สาวชาวร็อกที่ดูจะสนใจในตัวเขา ทั้งคู่จึงไม่รอช้าที่จะจัดหนักจัดเต็ม หลังเสร็จสิ้นภารกิจในขณะที่ Peacemaker กำลังดื่มด่ำกับเพลงเมทัลแม่สาวชาวร็อกที่เพิ่งกอดคอขึ้นสวรรค์กันเมื่อกี้นี้ ก็หยิบมีดทำครัวแล้ววิ่งไล่แทงเขา เธอค่อนข้างชำนาญในการใช้อาวุธระยะประชิด เธอจู่โจมจุดต่างๆ ที่น่าจะเป็นจุดอ่อนของมนุษย์ และเธอมีพละกำลังมหาศาลมาก ในระดับที่สามารถกระทืบฮีโร่ร่างยักษ์อย่าง peacemaker ให้ลงไปนอนคุยกับรากมะม่วง peacemaker ตัดสินใจกระโดดหนีออกมาจากตึกชั้นห้า ถ้าไม่มีผ้าใบกันฝนรับเอาไว้ ผมว่าคงไม่รอด แต่ไม่นานนัก แม่สาวชาวร็อกก็กระโดดลงมา เธอตรงเข้าหา peacemaker ที่กำลังตะเกียกตะกายไปที่รถ เป็นเวลาเดียวกับที่ peacemaker สวมหมวก และสวนกลับด้วย Sonic Boom จนแม่สาวชาวร็อกแหลกเป็นชิ้นๆ บอกตามตรง ผมทึ่งกับพลังทำลายล้างของ Sonic Boom อยู่นะ เล่นสลานจอดรถพังพินาศ และตำรวจกำลังแห่กันมาที่เกิดเหตุแล้ว Peacemaker กลับมาเก็บข้าวของภายในห้อง รวมถึงของที่ไม่ใช่ของตัวเองด้วย ส่วนใหญ่เป็นแผ่นเพลง แต่หนึ่งในนั้นคือบางอย่างที่ดูๆไปแล้ว ก็เหมือนรีโมทแอร์อยู่นะ ทางด้านฮาคอร์ดกับลีโอตาก็มาถึงที่เกิดเหตุ เพื่อรอรับ peacemaker แต่ปัญหาคือเขาอยู่ชั้น ห้า และตำรวจก็กำลังขึ้นมาแล้ว peacemaker หนีมาชั้น หก และเข้ามาหลบในห้องสองคนนี้ โดยตำรวจก็ไล่เช็คทีละห้อง จนเหลือห้องนี้เพียงห้องเดียวเท่านั้นที่ไม่ยอมเปิดประตู peacemaker จึงตัดสินใจกระโดดระเบียงหนีลงไปทีละชั้น จนกระโดดลงมาถึงดาดฟ้าชั้นหนึ่งแล้ว แต่ตำรวจก็เข้ามาปิดล้อม และในขณะที่ peacemaker กำลังแย่ ฮาคอร์ดก็มาถึงและยิงยาสลบใส่ตำรวจ นั่นจึงทำให้พวกเขาหนีมาได้ อีกด้านหนึ่งในขณะที่เมิร์นเข้าห้องน้ำและเมื่อออกมาเขาก็ต้องช็อกกับสิ่งที่จอห์นทำลงไป โดยไม่ปรึกษาเขา จอห์นเปลี่ยนลายนิ้วมือและทะเบียนรถที่ตำรวจตรวจพบในที่เกิดเหตุของ peacemaker ให้กลายเป็นพ่อของเขา แทนที่จะเปลี่ยนเป็นลายนิ้วมือคนอื่นก็ได้ แต่จอห์นกลับเปลี่ยนลายนิ้วมือและทะเบียนรถที่เป็นหลักฐาน ให้เป็นพ่อ peacemaker โดยเมิร์นก็กำชับว่าจะให้ peacemaker รู้เรื่องนี้ไม่ได้ ถ้าเขารู้คงอาละวาดหนักแน่ๆ สาวชาวร็อกที่โดน Sonic Boom ระเบิดเละคาลานจอดรถ เธอคือหนึ่งในพวกผีเสื้อ การที่เธอเข้าเล่นงาน peacemaker นั่นแปลว่าเธอรู้แล้วว่า peacemaker คือหนึ่งในกลุ่มคนที่กำลังปฏิบัติการกวาดล้างพวกผีเสื้อ และมีความเป็นไปได้ว่าเธออาจจะบอกเรื่องนี้ให้ผีเสื้อตัวอื่นๆรับรู้ เวลาต่อมา peacemaker กลับมาที่บ้าน เป็นเวลาเดียวกับที่วิจิแลนตี้แวะมาหาเขา บอกตามตรง ผมก็ไม่รู้เรื่องของหมอนี่มากนัก แต่เขาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่คลั่งไคล้ peacemaker คอยมาสอดส่องดูแลบ้านให้ ในตอนที่ peacemaker ติดคุก และเขายังชอบชวน peacemaker ไประบายอารมณ์ทำลายข้าวของเล่น เหมือนเด็กๆยังไงอย่างนั้น แต่ดูๆไปแล้วมันก็ดูเป็นการฝึกและคลายเครียดได้อยู่นะ อีกด้านหนึ่งเพื่อนๆจำสองคนนี้ที่ peacemaker หนีไปหลบในห้องได้ใช่ไหมครับ เมินส่งลิโอตาไปยัดเงินสองคนนี้ ให้พวกเขาชี้ตัวคนทำความผิดให้เป็นพ่อของ peacemaker นั่นจึงทำให้นักสืบส่งนำกำลังไปจับกลุ่มพ่อของ peacemaker ก้าวแรกที่เหยียบเข้ามาในคุก เหล่านักโทษทุกคนก็ให้ความเคารพ ดูๆไปแล้วเรียกว่าบูชา พ่อของ peacemaker เลยก็ว่าได้ นั่นก็เพราะเขาคือไวท์ดราก้อน อีกด้านหนึ่งพวก peacemaker กำลังเดินทางไปยังบ้านพักของรอยแลนกอฟที่คาดว่าคือหัวหน้าของพวกผีเสื้อ และต้องกำจัดเขาให้ได้ภายในคืนนี้ เขามีบอดี้การ์ดฝีมือดียูโดมาสเตอร์ แม้จะตัวเตี้ย แต่หมอนี่อันตรายมาก และในที่สุดพวกเขาก็มาถึงบ้านของกอฟ ฮาคอร์ดและ peacemaker จะ standby เพื่อรอคำสั่งยิงจู่โจม แต่อีกปัญหาที่มีในตอนนี้ คือปืนกระบอกนี้ไม่มีสัญลักษณ์นกพิราบสันติภาพ มันคือสัญลักษณ์ประจำตัว peacemaker เขาไม่สบายใจหากต้องใช้อาวุธที่ไม่มีสัญลักษณ์นี้ ทันใดนั้นวิจิแลนตี้ก็โผล่มา เขาแอบตามพวก peacemaker มาด้วย และเขาอาสาที่จะเหนี่ยวไกกำจัดกอฟแทน peacemaker แต่แล้ววิจิแลนตี้ก็ยิงพลาดทำให้ยูโดมาสเตอร์รู้ตำแหน่งของพวกเขายูโดมาสเตอร์เตะฮาคอร์ดจนกระเด็นไปไกลมาก แม้จะตัวเล็กแต่ก็เป็นนักฆ่าที่อันตราย ขนาดสองรุมหนึ่ง พีซเมกเกอร์กับวิจิแลนตี้ยังไม่สามารถเอาชนะยูโดมาสเตอร์ได้ ทั้งคู่ถูกกระทืบจนสลบก่อนที่จะถูกนำตัวไปที่บ้าน ไม่นานนักเมิร์นฮาคอร์ดและลีโอตาก็ตามเข้ามาในบ้าน พวกเขาตามรอยจนมาเจอประตูลับที่คาดว่าน่าจะเป็นรังของพวกผีเสื้อ และพวกพีซเมเกอร์คงโดนจับเข้าไปในนี้ ทางด้านกอฟก็กำลังสนุกกับการทรมานวิจิแลนตี้เพื่อเค้นเอาข้อมูลลับจากพีซเมเกอร์โดยพีซเมเกอร์ก็บอกว่าเขาจะไม่ปลีปากบอกความลับอะไรทั้งนั้น มันก็แง่อยู่แล้ว เพราะคนที่โดนทรมานคือวิจิแลนตี้ไม่ใช่เขา เป็นเวลาเดียวกับที่พวกเมินระเบิดประตูเข้ามาในห้อง peacemaker จึงอาศัยจังหวะนี้บุกจู่โจมกอฟ กอฟคือหนึ่งในพวกผีเสื้อ เขามีความแข็งแกร่งพอๆกับสาวชาวร็อก แต่ peacemaker ก็ใช้ปืนลูกซองกระหน่ำยิงเขา และในที่สุดก็สามารถกำจัดเขาได้ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นร่างจริงของพวกผีเสื้อที่ฝังตัวอยู่ในสมองของมนุษย์ อีกด้านหนึ่งจอห์นที่รออยู่ในรถ สังเกตเห็นยูโดมาสเตอร์กำลังขับรถออกไปจากบ้าน เมินสั่งไว้ว่าจะให้ใครออกไปจากพื้นที่ไม่ได้ เพราะถ้าคนภายนอกรู้เรื่องนี้ ทุกคนในทีมจะต้องซวยแน่ๆ จอห์นจึงขับรถชนยูโดมาสเตอร์และสามารถจับตัวเขาเอาไว้ได้ เวลาต่อมาพวกเขานำเอกสารและหลักฐานที่เก็บมาจากบ้านกอล์ฟและห้องของสาวชาวร็อก เพื่อสืบหารังของพวกผีเสื้อที่ยังเหลือรอด เมิร์นสั่งให้จอห์นคอยดูยูโดมาสเตอร์และมัดตัวเขาไว้ไม่ให้หนีไปไหนได้ จากภารกิจเมื่อคืนนี้ทำให้วิจิแลนตี้กลายเป็นหนึ่งในทีมปฏิบัติการนี้ เขารู้ความลับมากเกินไปแล้ว และเมินคิดว่าได้เขามาเป็นพวกยังดีกว่าต้องกำจัดเขาทิ้ง Peacemaker แวะกลับมาที่บ้านพ่อ เขากวาดหมวกทุกใบไปจนเกลี้ยง เพราะภารกิจครั้งนี้คงต้องใช้พลังทั้งหมดที่มีในการต่อสู้ และนั่นทำให้เขาได้รู้จากลุงข้างบ้านว่าพ่อของเขาโดนตำรวจจับไปแล้ว peacemaker โกรธมากที่เมิร์นปกปิดเรื่องนี้ และเขากำลังมาที่เรือนจำเพื่อมาเยี่ยมพ่อ โดยเมิร์นส่งลีโอตามากล่อมให้เขาใจเย็น และจะต้องพยายามพูดให้เขาเปลี่ยนใจไม่เข้าไปเยี่ยมพ่อ เพราะหาก peacemaker หลุดปากบอกข้อมูลลับเกี่ยวกับปฏิบัติการไปละก็ ทุกคนในทีมจะต้องซวยแน่ๆ แต่เธอก็ไม่สามารถห้ามเขาได้ อีกด้านหนึ่งจอห์นก็พบว่ายูโดมาสเตอร์หายตัวไปแล้ว เขาพยายามโทรบอกลีโอตาทันใดนั้นยูโดมาสเตอร์ก็ออกมาจากตู้ล็อกเกอร์ และเข้าจู่โจมจอห์น พวก peacemaker มาถึงแล้วก็พบว่าอาการหืดหอบของจอห์นกำลังกำเริบ peacemaker ไล่ตามยูโดมาสเตอร์มาที่ลานจอดรถ ทั้งคู่เข้าปะทะกันอีกครั้ง ในขณะที่กำลังต่อสู้ยูโดมาสเตอร์พยายามบอกบางอย่างเกี่ยวกับพวกผีเสื้อ แต่แล้วทันใดนั้นเขาก็โดนลีโอตายิงจนบาดเจ็บและหมดสติไปอีกแล้ว เวลาต่อมา peacemaker กลับมาที่บ้าน เพื่อนๆจำเจ้าผีเสื้อที่บินออกมาจากศพของกอฟได้ใช่ไหมครับ peacemaker เก็บเจ้าผีเสื้อไว้ เพราะเขาคิดว่าหากหาทางสื่อสารกับมันได้ อาจจะได้รู้ว่าพวกผีเสื้อต้องการอะไร และคิดจะทำอะไรกันแน่ ในคืนเดียวกันนั้นลีโอต้าก็พบสิ่งที่อาจจะเป็นเบาะแสสำคัญของพวกผีเสื้อ สาวชาวร็อกและกอฟทั้งคู่มีนามบัตรของบริษัทขนส่งแกลนไทย บริษัทนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับพวกผีเสื้อก็เป็นได้ โดยเมิร์นบอกว่าบริษัทขนส่งแกลนไทยอาจจะเป็นบริษัทที่พวกผีเสื้อใช้ผลิตของเหลวสีอัมพันธ์อันเป็นแหล่งอาหารเดียวของพวกผีเสื้อ และจากจุดนี้นั่งรถไปยังบริษัทแกลนไทยใช้เวลาเพียงสองชั่วโมงเท่านั้น และในที่สุดพวกเขาก็มาถึงแล้ว ฮาคอร์ดกับวิจิแลนตี้จะแอบเข้าทางโกดังด้านหลัง ส่วน peacemaker กับลีโอตาจะบุกเข้ามาทางประตูหน้า peacemaker มาพร้อมหมวกที่สามารถเอ็กซเรย์ได้ แล้วเขาก็พบว่าทั้งโรงงานนี้ไม่มีใครเป็นมนุษย์ มันคือโรงงานของพวกผีเสื้อ ทางด้านฮาคอร์ดที่แอบมาด้านหลัง เธอก็ถูกพบ และกำลังถูกโจมตีโดยพวกผีเสื้อ ฮาคอร์ดและวิจิแลนตี้กระหน่ำยิงใส่พวกผีเสื้อ และหนีมาหลบในห้องที่ดูคล้ายกับห้องเซิร์ฟเวอร์ พวกฮาคอร์ดติดอยู่ในห้องนี้ โดยมีพวกผีเสื้อเป็นกองทัพ พยายามพังประตูเข้ามาในห้อง ไม่นานนัก peacemaker ก็มาถึง และใช้ระเบิดมือที่มัดมันติดกับกระสุนรถถัง โยนใส่พวกผีเสื้อ นั่นจึงทำให้พวกมันระเบิดไม่เหลือซาก peacemaker บุกเข้ามาในห้องเซิร์ฟเวอร์ และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขา คือซุปเปอร์กอริลลาขนาดใหญ่ยักษ์ มันกระโดดถีบขาคู่ใส่ peacemaker ฮาคอนและลีโอตากระหน่ำยิงใส่มันอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ไม่สามารถล้มมันได้ วิจิแลนตี้แทงมันด้วยมีดแล้วกะจะรีบชิง แต่ก็โดนหวดจนลงไปนอนกองกับพื้น peacemaker กระโดดใส่เจ้ากอริลลาและกระหน่ำรัวหมัดใส่มันอย่างต่อเนื่อง แต่ก็โดนเหวี่ยงจนลอยเหมือนปุยนุ่น ทันใดนั้น จอนก็โผล่มาพร้อมเลื่อยไฟฟ้า และใช้มันเสียบทะลวงเจ้ากอริลลาจนสามารถกำจัดมันได้ ภารกิจทำลายโรงงานผลิตอาหารของพวกผีเสื้อสำเร็จลุล่วง เพราะทุกคนร่วมมือกัน แต่ยังมีปริศนาเกี่ยวกับพวกมันที่ยังไม่ถูกเปิดเผย พวกเขายังต้องฝ่าฟันอุปสรรคอีกมาก แล้วพบกันใหม่ใน Peacemaker อี พี ถัดไปนะครับ เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด กระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย